สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกับป้าเพนอีกแล้ว วันนี้พามาเดินเล้าบานจ้ะ เดินออกกำลังกายนิดหน่อย เนาะพี่น้องเนาะ ทำคำลาหน่อย ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยจ้ะ ชมไปด้วยกันเนาะ พี่น้องจ๋าชมไปด้วยกัน วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรกินข้าวเลยนึกไม่ออก สงสัยทอดไข่แน่เลย เมื่อวานผัดข้าวผัดลูกบอกอร่อยอ่ะ กินหมดเลยกระทะใหญ่ๆ ทั้งลูกทั้งผัว หมดกระทะ ข้าวฝรั่งมันกินอร่อยอ่ะทุกคนข้าวกล่องอันนี้เนี่ย มันออกแข็งๆผัดข้าวอร่อย วันนี้ว่าจะทอดไข่กินนะ ไม่ทำกับข้าว ไม่ได้เตรียมไว้เลย เร่งขึ้นหน่อย ถ้าเราเดินอยู่ทุกวันนะมันก็ชินนะทุกคน แรกๆก็จะเหนื่อยจะเดินได้น้อย ถ้าเราเดิน ประจำ มันก็จะชิน เหงื่อตกอยู่ทุกคนครึ่งชั่วโมงก็ เหงื่อซกแล้ว ครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนี่ก็เหงื่อหยดติ๋งแล้ว ให้เหงื่อมันออกนะทุกคน จะเดินสักสามกิโลนะ เมื่อวานนี้หกกิโลเดินไป หกกิโลเมตรอะ มันเมื่อยขาแต่ว่าพอเห็นเดินสองรอบอะทุกคน เหนื่อยพักแล้วเย็นๆมา ไปทำงานกลับมามาเดินต่อ ไปทำงานมาสามชั่วโมงแล้วก็กลับบ้าน สามีเขาไปเดินข้างนอกชวนป้าเพนไม่ไป มันหนาวอ่ะทุกคนแต่เมื่อวานก็ไม่ได้หนาวมากหรอก แต่เราก็ไม่อยากไปเขาไปกับเพื่อนเขา ป้าเพนเลยมาเดิน อันนี้ต่อตัวนี้ต่ออีกหน่อยนึงอีกประมาณยี่สิบนาที มันก็ครบกี่หกกิโลเมตรแต่สองรอบอ่ะทุกคน รีดผ้าไว้ชั่วโมงกว่าเลยเช้านี้ผ้าปูที่นอน แล้วเสื้อตัวเองสองสามตัว ผ้าปูที่นอนลูกสาวมั่งของตัวเองมั่ง เอาไว้หลายวันแล้ว ก็เลยเออขึ้นไลฟ์ดีกว่า เพราะเพนก็ทำอะไรไม่เก่งหรอกทุกคนลูกทำให้ทั้งนั้น ทำก็กดผิดกดถูก ให้ครบครึ่งชั่วโมงพอดีทุกคน ถึงจะลง ก็จะเหลืออีกสองนาทีก็ครึ่งชั่วโมงเลยไม่อยากลง เร่งสปีดหน่อย ครึ่งชั่วโมงละ พอ ทำกับข้าวต่อ เหนื่อยนิดหน่อยนะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย Thank you สวัสดีจ้า